ซื้อรถคันนี้คุ้มยังไงนะ เดี๋ยวเรามาชมอะไรเลยกับ Toyota Revo 2.8 G Prerunner 4 ประตูยกสูงนะ4x4 diff lock เกียร์ manual 6 speed ขับโคตรมันขับโคตรสนุกนะพี่ คุ้มยังไงมาดูกัน พี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้ไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีให้ไฟ daytime ครบๆเลยหน้าหล่อโลโก้ไฟตัดหมอกจากโรงงานนะพี่นะ แล้วดูล้อแม็กนี่ได้ล้อแม็กซิ่งแบบนี้เลยนะลักยางออเทเลียนนี่บอกแล้วว่าคุ้มไหมล่ะ เข้าป่าก็ได้ขับบนถนนก็ดีนะยางโอตานิเลยนะพี่นะ แล้วก็กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาให้นี่ 2.8 มันแน่นอนและโครงสร้างบอกเลยว่าเดิมสุดๆนะพี่ข้างในเบาะหนังนะเห็นไหมหน้าหลังแบบนี้เลยนะพวงมาลัย multi ทั้งซ้ายและขวาเลย cruise control มีให้เลขไมล์60,000หน้าจอ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ manual 6 speed เลยแบบนี้เลยพี่ เบาะคนขับปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคันนี้นะ คุ้มไหมล่ะ คุ้มแบบนี้ราคานี้เลย 749,000 บาทผ่อน 13,000ไม่ต้องใช้เงินรถสักบาท รีบติดต่อกันมาเลยน้ำเย็นมากนะ Thorauto น่ะ